พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาหัวหน้าฝ่ายกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมคสช.เผยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคสช.ควบตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้เพราะรัฐธรรมนูญไม่ห้ามไว้โดยสองเดือนที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์แก้ปัญหาประเทศได้ในระดับหนึ่งพร้อมยอมรับคณะคสช.ส่วนหนึ่งจะเข้ามาเป็นรัฐมนตรีด้วย โชเฟอร์แท็กซี่รับจ้างขนแรงงานต่างด้าวจากสมุทรปราการส่งที่ชลบุรีระหว่างทางตำรวจทางหลวงเรียกตรวจขับหนีเสียหลักพุ่งชนเสาไฟถนนสายสามสี่สี่ชลบุรีบ้านบึงบาดเจ็บสี่คนส่งโรงพยาบาลพร้อมดำเนินคดีหลบหนีเข้าเมืองส่วนคนขับถูกสามข้อหาหนัก แก๊งคนร้ายเจาะตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารที่อำเภอหนองหานวันเดียวสองแห่งที่แรกแบงก์ไทยพาณิชย์ได้เงินไป หนึ่งแสนหกหมื่น บาทแบงก์ออมสินอีก แปดแสน เหลือค้างตู้อีกสามล้านบาทเอาไปไม่ได้รวมกวาดเงินไปได้เกือบหนึ่งล้านบาท
สนับสนุนโดย คุกกี้สอดไส้ครีมและแยม ตราดิวเบอร์รี่